สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะไป reaction สาวๆ วง โฟร์ อีฟ นะครับแต่ในคลิปนี้จะมาแค่สี่สาวนะครับจะมา cover เพลงแบกไม่ไหวของ ที เจ นะคะก็จะมีไมค์ TAAOM ฝ้ายแล้วก็พันนะคะโอเคเราจะไม่พูดกันเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะไปดูกันเลย คือเสื้อเหลืองสวยตาแตกมาก คนเสื้อแดงตาเฉียวมาก คนนี้น่ารัก คือเสื้อเหลืองอะสวยมาก คนนี้แบบ inner เต็มมาก
หนักเหลือเกินเหลือเกินเรื่องจริงที่เราต้องมาเผชิญเกลียดเหลือเกินเหลือเกินก็คง
คนนี้เสียงดีอะ
ช่วยกันเลยสักนิดจะให้ฉันคิดยังไง
โอ้ยสวยมาก
มันจะทนไม่ไหว
หน้าแพงมากอะ
พอเธอมันไม่อยากจะไปต่อฉันเองก็ฉันก็เริ่มท้อ
คนนี้คือแบบ
ตอนนี้มันเริ่มไม่โอเค เธอไม่พอใจเธอก็เท หยุดทำกันก่อนจะได้ไหม baby แต่คนเดียวไม่ไหวฉันกำลังจะตาย
คือร้องสดดีมากอะ
ต้องทนให้ไหวไม่สบายเกิดฉันนั้นอยากให้เธออยู่ ต้องทนให้ไหวไม่สบายเกิดฉันอยากให้เธออยู่เธอนั้นทนไม่ไหวเธอต้องการจะไป เธอคงรู้ว่าไหลความรักของเรามัน
เสียงดีมาก ลองแรปได้ทุกคนอะโคตรเก๋อะ เอาสิ เฮ้ยขี้เล่น คนนี้โคตรเท่เลยอะ
อยู่กับฉันตรงนี้อีกหน่อยฉันเดี๋ยวไม่ไหวละทนอีกนิดได้ไหมฮะอยู่เป็นเพื่อนกันแป๊บนะสู้มาตั้งนานไฟมาตั้งนานจะไม่ยอมตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเธอเคียงคู่กันมาเลยหยุดอยู่วันนี้มาเฉลยหมดใจแล้วเทกันไปเฉยงงติอย่างนี้ก็ได้เหรองงเลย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 แต่คนเดียวไม่ไหว
คือหน้าแต่ละคนเก๋มากเลยนะครับคือหน้าแบบไม่ซ้ำกันเลยอะ
แต่คนเดียวไม่ไหว ที่มันพังทลายต้องทนให้ไหวไม่สบายเกิดฉันนั้นอยากให้เธออยู่ Yeah ฉันอยากให้เธออยู่
คือตอนนี้โฟกัสกับเสื้อเหลืองมากสวยมาก
Oh yeah ไม่ไหวไม่สบายเกิดฉันนั้นอยากให้เธออยู่ ไม่ไหวไม่เห็นจะไป
พอจะเลือกติ่งได้แล้วนะครับ
ให้จะอยู่
เฮ้ยน่ารัก สวยไปไหนเนี่ย
ก็จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับลอง cover แบกไม่ไหวนะ เราจะมีโชว์ performance ด้วยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะ
เฮ้ย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
กดก่อนจะลงคลิปอีกอะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ cover เพลงแบกไม่ไหวของ ที เจ นะครับ ซึ่งชอบค่ายมากเลยอะที่แบบโปรโมทศิลปินแบบ ผลักดันศิลปินออกมาแบบเนี้ย คือแบบไม่ใช่ว่าปล่อยออกมาเพลงนึงแล้วก็หายไป แล้วก็แบบไม่รู้ให้เราไปติดตามตรงไหน เพราะว่า ไม่ได้ปล่อยเพลงออกมาอีกแล้ว แต่นี่คือปล่อยเพลง ปล่อยแบบ cover เพลงบ้าง เต้นบ้างออกมาให้เราแบบดูให้เราติดตามผลงานไปเรื่อยๆอ่ะ ผลักดันเขาไปเรื่อยๆอ่ะ คือแบบไม่ใช่อยู่ๆก็หายไป แต่นี่พูดตรงๆเลยนะ ยังจำชื่อใครไม่ได้เลยอ่ะ แต่คงไม่นานก็คงจะจำได้ เพราะว่าหน้าแต่ละคนแบบไม่ซ้ำกันเลย หน้าเก๋มาก หน้าดีมาก โดยเฉพาะคนที่ใส่เสื้อเหลืองคือดีมาก หน้าแบบ สวยมาก หน้าเลอค่ามาก แต่ไม่ใช่ว่าชอบแค่คนเดียวนะครับ คือชอบทุกคนหน้าตาดีกันทุกคนเลย คือแบบ โอ้ ทำไมถึงดีกันได้ขนาดนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย